ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพุทธคุณหนุนนำบูชาพระเครื่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้พุทธคุณหนุนนำบูชาพระเครื่อง มีพระกริ่งปวเรศมาให้ชมอีกองค์หนึ่ง ซึ่งวันนี้เรื่องของผลการสแกนเนื้อโลหะครับ มีความน่าสนใจ คือถ้าสำหรับใครที่ตามคลิปของผมมาอยู่แล้วเนี่ย ก็คงจะทราบดีว่าพระที่ผมนำมาให้ดูให้ชมเนี่ย ส่วนใหญ่จะมีเรื่องของผลการสแกนเนื้อโลหะที่จะช่วยให้เราพิจารณาพระเครื่องได้ดีได้ลึกอีกมิติหนึ่ง สำหรับวันนี้เรื่องของพระกริ่งปวเรศห่มคลุมที่ด้านหลังเขียนว่ารอห้าปวเรศองค์นี้เนี่ย เรื่องของการสแกนเนื้อโลหะครับ มีความน่าสนใจมีความชัดเจนแล้วก็เห็นจุดที่ผมว่าน่าจะเอาไว้พิจารณาพระกริ่งปวเรศได้เลยนะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ยดูกายภาพดูผิวพระผ่านกล้องโทรศัพท์มือถือแบบนี้ก่อน คือสำหรับพระกริ่งปวเรศที่เตรียมพวายได้พูดไว้ครับว่าที่เขาเล่นหาเขานิยมกันสมัยก่อนเนี่ยจะต้องเป็นเนื้อนวะเนื้อกลับดำนะครับ แต่ว่าวันนี้ที่ผมเอามาดูเนี่ยนะครับ คือเบื้องต้นเนี่ยผิวพระเนี่ยผ่านการล้างนะครับ ผ่านการล้างมาระดับหนึ่ง แต่ว่าเราจะเห็นผิวพระเนี่ยเริ่มกลับคืนสภาพแล้วนะครับ เราเห็นผิวโลหะเนี่ยเป็นแบบนี้ สำหรับผมเองเนี่ยมองว่าการที่ผิวพระเนี่ยนะครับ สีหม่นๆนะครับ แล้วก็มีสีที่เข้มที่อ่อนแบบนี้คือเรื่องของโลหะเก่าเนี่ยน่าสนใจอยู่แล้วนะครับ สำหรับใครที่ดูคลิปของผมเนี่ยนะครับ สำหรับพระเนื้อทองผสมเนี่ยผมมีจุดที่เอาไว้พิจารณาเอาไว้สำหรับการดูพระได้อีกมิติหนึ่งคือการสแกนเนื้อโลหะที่จะมีเปอร์เซ็นต์เรื่องของทองแดงเยอะๆ เรื่องของดีบุกที่ไม่ได้มีได้เห็นในพระยุคใหม่นะครับ พระเนื้อขันลงหินที่มีดีบุกเยอะๆเนี่ยเราเห็นแบบนั้นเราก็สบายใจแล้วครับ โอกาสเป็นพระเก่าเนี่ยสูงอยู่แล้ว เนี่ยครับพอผมขยายกล้องโทรศัพท์มือถือนะครับดูภาพขยายจากโทรศัพท์มือถือเนี่ยเราจะเห็นความ ไม่เรียบนะครับเราจะเห็นสีสันวรรณะเนี่ยเป็นแบบนี้ คือ เบื้องต้นเนี่ยครับเราดูเบื้องต้นเราจะเห็นรอยเหนอะหนะความไม่เรียบที่ผิวพระเนี่ยแบบนี้อยู่แล้ว นะครับเดี๋ยวถ้าดูภาพจากกล้องกำลังขยายสูงเราจะเห็นเรื่องของออกไซด์เรื่องของสนิมทองแดงที่เกิดขึ้น นะครับการที่โลหะเขาไม่รวมตัวกันแบบนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกแล้วครับว่าเนื้อทองผสมถ้าเราเห็นในลักษณะแบบนี้เนี่ยก็มั่นอกมั่นใจได้ว่าเป็นพระเก่า นะครับถ้าเป็นสีเหมือนกับว่าทองเหลืองใหม่ๆสดๆหน่อยแบบนั้นก็เป็นยุคหลังครับแต่ว่าถ้าเป็นยุคเก่าๆเนี่ยต้องมาในลักษณะแบบนี้ คืออย่างที่บอกครับเรื่องของเนื้อทองผสมถ้ามีการล้างมีการกัดผิวไปแล้วเนี่ยโอกาสจะเห็นเหมือนเดิมเนี่ยก็ลำบากครับคือลักษณะที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยเป็นพระที่ผ่านการเช็ดผ่านการล้างมาระดับหนึ่ง คือบางส่วนเนี่ยนะครับผิวเดิมเนี่ยหลุดล่อนไปแล้วแต่ว่าการที่เราเห็นสีสันวรรณะแบบนี้ก็สบายใจครับเดี๋ยวผมพลิกให้ดูด้านหลังนิดนึง นะครับเราดูสีสันวรรณะของทองเหลืองเก่า นะครับจะต้องเป็นในลักษณะแบบนี้ที่เราพูดกันว่าทองผสมคืออะไรครับทองแดงกับสังกะสีท่องไว้เลยครับทองแดงกับสังกะสีเท่ากับทองเหลือง เราเห็นแบบนี้แต่ว่าถ้าเราดูพระยุคหลังครับพระใหม่ๆที่เรามาดูเนี่ยเราแทบจะไม่เห็นการแยกตัวของโลหะแบบนี้เท่าไหร่นัก นะครับเราจะเห็นแต่สีเหลืองๆนะครับถ้าจะไปทำให้เก่าเนี่ยเราก็ไม่ได้เห็นร่องรอยอะไรแบบนี้มากมายนักหรอกครับ สำหรับประวัติเรื่องของพระกริ่งปวเรศที่มีการพูดถึงมีการเขียนกันไว้เนี่ยนะครับ คือหนังสือหลายๆเล่มเนี่ยมีแต่ว่าถ้าหาถ้าค้นดูใน Google เนี่ยครับเราจะเห็นเลยว่า เขียนไว้พูดไว้เนี่ยไม่ค่อยตรงกัน แต่ว่าถ้า ที่ตามดูครับก็เหมือนกับว่าจะเริ่มพูดถึงกันตั้งแต่ปีประมาณสองสามแปดสอง นะครับเป็นต้นมาไล่มาคือก่อนหน้านี้มีการพูดถึงกันในวงการนะครับว่าพระกริ่งปวเรศเนี่ยสร้างน้อย แต่ว่าพอมาวันนี้ครับเรื่องของหลักฐานเรื่องของ พระที่ มีการเปิดเผยออกมาเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่ามี พระออกมาเยอะแล้วก็หลักฐานที่นำมาแสดงก็มีความน่าเชื่อถือ นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อวงการบอกว่าพระสร้างน้อยก็ สมนราคาเช่าหาก็โอ้โหสูงลิบลิ่วเลยครับ เพียงแต่ว่าวันนี้ที่ผมนำมาให้ดูแล้วก็อยากให้ท่านที่ชื่นชอบอยู่แล้วเนี่ยทราบถึงข้อมูลเรื่องของ ผลการสแกนเนื้อโลหะ ครับ เดี๋ยวไปติดตาม ภาพจากกล้องกำลังขยายสูง แล้วก็ดูผลการสแกนเนื้อโลหะที่จะทำให้ท่านเนี่ยได้เห็นได้ทราบข้อมูลเชิงลึกกันนะครับ ครับมาดูกันต่อที่ภาพจากกล้องกำลังขยายสูง เนี่ยครับเมื่อเราขยายดูผิวพระ เราเห็นกันชัดๆแบบนี้ ดูดีมากๆ เพราะว่าเนี่ยครับสีสันวรรณะแบบนี้เนี่ยบางคนที่ไม่เคยดูกล้องกำลังขยายสูงนะครับ มาเห็นครั้งแรก เอ๊ะทำไมเนื้อแดงๆสีแบบนี้ คือ คนที่ดูแต่ สิบเอ็กซ์ นะครับ พอมาเห็นแบบนี้นี่ก็จะแรกๆก็จะงงๆหน่อย แต่ถ้าได้เทียบอะครับ ได้สององค์จริง ดู สิบเอ็กซ์ เทียบกับภาพจากกล้องกำลังขยายสูง ดูสักครั้งสองครั้งนะครับ จะปรับสายตาได้ แล้วก็จะเห็นจุดที่เอาไว้พิจารณาพระหล่อโบราณเก่า ได้ดีเลยนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าการที่เราเห็นแดงๆแบบนี้ มันเลยคำว่าสาแดงๆไป นะครับ เพราะว่าอันนี้คือสนิมทองแดง คือมาวันนี้ครับ เราใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์ เราใช้หลักการทางโลหะวิทยาเนี่ย ก็สามารถอธิบาย หาความสมเหตุสมผลของพระหล่อโบราณที่มีอายุเป็นร้อยปีได้ คือ ที่พูดหลายๆครั้งนะครับว่า พระเก่าเนี่ยต้องมีสนิมต้องเกิดออกไซด์ แล้วพระเนื้อทองผสมที่มี ทองแดงนะครับ เป็นส่วนผสมหลักเนี่ย ที่เราเห็นแดงๆแบบนี้คือสนิมของเขา เนี่ยครับเราเห็นแบบนี้สวยงาม แล้วถ้าการจุ่มทาหรือการใช้เคมีอะไรที่จะทำให้มีสีแดงๆแบบนี้ คือเบื้องต้นนะครับ เราใช้ทินเนอร์ เราใช้แอลกอฮอล์นะครับ แอบแอบเช็ดนิดนึงนะครับ เราก็จะเห็นแล้วว่าแดงๆเนี่ยหลุดออกมาไหม ส่วนใหญ่นะครับ ทนไม่ได้หรอกครับ ถ้าเจอทินเนอร์เข้าไปเนี่ย ถ้าเป็นเคมีแบบนั้นเนี่ยหลุดออกหมดแล้วครับ แต่ว่าอย่างนี้ครับ เช็ดไม่ออกนะครับ เราเช็ดแอลกอฮอล์เนี่ยสีแดงๆส้มๆแบบนี้ไม่ได้ออกมานะครับ ถ้าจะออกมาก็คราบขี้เบ้าคราบดำๆแบบนี้เนี่ยหลุดออกมา แต่อย่างที่บอกครับ เราไม่จำเป็นจะต้องเช็ดทั้งองค์ให้เสียของนะครับ เราแอบแอบเช็ด เราเช็ดที่ฐานบ้างที่ด้านหลังบ้างมุมมุมบ้างอะไรแบบนั้น เพื่อจะดูว่าแดงๆแบบนี้ใช่การทาสีไหม แล้วยิ่งนะครับ ดูผ่านกล้องกำลังขยายสูงเนี่ยเราเห็นชัด คือคราบแดงๆสีแดงๆที่เกิดขึ้นไม่ได้เป็นการทา แต่ว่าเราจะเห็นเลยว่าเขาจะซึมอยู่ที่ผิวพระ เขาจะเกาะอยู่ที่ผิวผิว แล้วการเกิดของเขาเนี่ยจะมีสีเข้มสีอ่อน จะไม่ รวมตัวจะไม่สีเข้มๆปื้นๆ แต่เขาจะกระจายตัว มีเข้มบ้างอ่อนบ้าง แล้วเนี่ยครับ ผิวพระเมื่อเราขยายมาดูเนี่ย เราจะเห็นเลยว่าเขาจะไม่เรียบ นะครับ เขาจะมีรอยเหี่ยวย่นทั่วไปหมด เนี่ยครับ เห็นไหมฮะ รอยเนื้อหนาแบบนี้ คือ ผมมองว่าแบบนี้ครับ มันเลยตามุ้งเลยรากผักชีไปแล้ว นะครับ มันดูง่ายกว่า สำหรับผมเองเนี่ย ดูผิวแบบนี้เนี่ยก็หลงเสน่ห์อยู่แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวค่อยไปดูเรื่องของผลการสแกนเนื้อโลหะที่จะทำให้มั่นอกมั่นใจเข้าไปอีกขั้นหนึ่ง นะครับ เบื้องต้นดูกายภาพดูผิวพระแบบนี้ไปก่อน นี่ด้านหลังที่เขียนว่า รอห้าปวเรศนะครับ แบบนี้สวยงามแบบนี้นะครับ สีแดงๆส้มๆสีน้ำหมาก ความเข้มความอ่อนความเป็นธรรมชาติแบบนี้ อย่างที่ผมบอกแล้วครับว่าองค์นี้เนี่ยผ่านการล้างมาระดับหนึ่งแล้ว นะครับ ผิวเดิมเนี่ยหายไปแล้ว แต่ว่าเนื้อก็เริ่มกลับเริ่มคืนสภาพเห็นไหมครับ การไม่รวมตัวของเขา นี่ฮะเราเห็นแบบนี้เนี่ยก็โอ้สบายใจแล้วครับ คือวันนี้ครับเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของวิทยาศาสตร์เนี่ยมันเข้ามาช่วยเราได้มาก วันนี้การพิสูจน์พระแท้ พระเก่า พระย้อนยุค นะครับ สามารถ แยกแยะได้ดีขึ้นกว่าก่อน สำหรับตำหนิจุดตายเนี่ยผมมองว่าวันนี้เนี่ยเริ่มจืดเริ่มจางแล้ว การที่เราสามารถแยกแยะพระได้ด้วยตัวเอง นะครับ มันก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดี ส่วนเรื่องของมูลค่าเรื่องของการเช่าหา อันนั้นไปว่ากันเรื่องกลไกการตลาดนั้นไปพูดกันอีกทีนึง แต่วันนี้สิ่งที่นำเสนอคือข้อมูลเชิงลึกที่จะทำให้ท่านเนี่ยได้ ใช้ในการวิเคราะห์ พระเก่าพระที่ท่านมีที่ท่านสะสมไว้ คือหลายๆท่านเนี่ยไม่เคยรู้เคยทราบมาก่อน เดี๋ยวดูกายภาพดูเบื้องต้นแบบนี้ก่อนครับว่า ความน่าสนใจนั้นอยู่ที่อะไรนะครับ เห็นไหมฮะ ผมพยายามดูเรื่องของผิวเรื่องของสีสันวรรณะเรื่องของสนิม เรื่องของโลหะที่เขาไม่รวมตัวกัน โหดูดีสวยงามมากๆ เดี๋ยวผมให้ดูที่ฐาน ที่ ก้นนิดนึงครับ นี่ฮะความเหี่ยวย่นที่ผิวเขาเป็นแบบนี้ นี่ฮะรอยก้านชนวนอย่างที่ผมบอกว่า พระเก่าพระหล่อโบราณถ้าใช้การเทช่อเนี่ย ที่ก้นถ้าเราเห็นเป็นรูเป็นโพรงๆแบบนี้ส่วนใหญ่ก็จะ เข้าเขาหมดแล้วฮะเพราะว่าเป็นการหล่อพระแบบโบราณเป็นการปั้นเส้นก้านชนวนขึ้นมา นี่ฮะเป็นรูเป็นโพรงแบบนี้ สำหรับผมเองเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะชอบในลักษณะแบบนี้ นี่ฮะอย่างที่บอกว่าโอ้โหเรื่องของผิวพระ เรื่องของ สนิมเรื่องของออกไซด์ของเขาที่เกิดขึ้นเนี่ยโอ้โหดูแล้วสบายใจ เดี๋ยวเราไปดูผลการสแกนเนื้อโลหะด้วยเครื่อง Fisher X-ray Gold Scope เครื่องที่ได้ชื่อว่ามีความแม่นยำสูงเป็นเครื่องที่เขาใช้อยู่ในวงการจิวเวลรี่ วงการอัญมณีนะครับว่าเราจะเห็นอะไรบ้าง สำหรับผลการสแกนนะครับมีมีทองแดง เจ็ดสิบจุดหก มีสังกะสี ยี่สิบห้าจุดสามเจ็ด มีเหล็ก สามจุด ห้าสองศูนย์ แล้ว สิ่งที่พบแล้วดีอกดีใจนะครับก็คือเรื่องของทองคำขาวมีทองคำขาว ศูนย์จุดสองเจ็ดสอง ซึ่งถือว่า เป็นปริมาณที่ โอ้โหยอดเยี่ยมเลยครับแบบนี้ แล้วอีกตัวหนึ่งนะครับที่เห็นคือเรื่องของวุลแฟรม มี ศูนย์จุดหนึ่งห้าสี่ นะครับดูโลหะอย่างอื่นมีทองคำ ศูนย์จุดศูนย์สามเก้า มีพาลาเดียม ศูนย์จุดศูนย์สองสี่ มีนิกเกิล ศูนย์จุดศูนย์สาม ดีบุก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งแปด มีตะกั่ว ศูนย์จุดศูนย์สี่สาม มีโมลิบดีนัม ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดหนึ่ง คือการเห็น โลหะ ในปริมาณแบบนี้ก็โหสบายใจครับ ยิ่งเห็นเรื่องของทองคำขาว ศูนย์จุดสองเจ็ดสอง เนี่ยโอ้โหล้ำค่า คือการเห็นโลหะแบบนี้เนี่ยไม่ต้องไม่ต้องพูดถึงครับว่าจะเป็นของเก่าหรือของใหม่ คือของใหม่โอกาสจะมีโลหะแบบนี้เนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว นะครับ การที่จะมีทองคำขาวซึ่งมีค่ามากกว่าทองคำเนี่ยผสมปนมากับ โลหะ ที่เราสแกนแบบนี้เนี่ยโอ้โหไม่ได้เห็นไม่ได้พบเจอกันง่ายๆ คือก็หลายๆท่านอาจจะยังไม่ได้ รู้จักหรือ ไม่คุ้นชินกับเรื่องของการสแกนเนื้อโลหะ แต่ถ้าทำความเข้าใจ แต่ถ้าเริ่มปรับตัวเริ่มหาข้อมูล ท่านจะรู้เลยว่าการที่พระเครื่องมีทองคำขาวผสมอยู่ในปริมาณทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งเนี่ยมันสุดยอดขนาดไหน อย่างที่ผมเคยพูดหลายๆครั้งนะครับว่าการมีทองคำ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ดีอกดีใจ ก็หวงแหนพระมากๆอยู่แล้ว ยิ่งถ้าเจอทองคำขาว เจอพาลาเดียม เจอโรเดียมหรือว่าอิริเดียมออสเมียมอะไรแบบนั้นเนี่ย โอ้โหล้ำค่าต้องบอกว่า ไม่ต้องพูดกันต่อแล้วครับว่าเป็นพระ เก่าพระ แท้หรือเปล่าเพราะว่ามันเลยจุดนั้นไปแล้วครับการที่มีโลหะแบบนี้นี่มันมันสรุปด้วยตัวเองอยู่แล้วว่ายังไงก็เป็นของดีนะครับเป็นของล้ำค่าสำหรับผมเองเนี่ยผมมองว่าการที่ พระเนื้อโลหะแล้วมีโลหะกลุ่มนี้เนี่ยผมมองว่าเป็นธาตุกายสิทธิ์ที่ผู้ที่สร้างเนี่ยอาจจะมีการเสาะหาอาจจะมีการได้โลหะแบบนี้มาด้วยวาระพิเศษ หรือแม้แต่การที่พูดถึงโลหะเจ้าน้ำเงินแล้ววันนี้เรายังหาข้อมูลเรายังหาข้อเท็จจริงกันไม่ได้ว่า แร่เจ้าน้ำเงินที่มีการพูดถึงเนี่ยมันคืออะไร นะครับแต่ก็เป็นที่น่าแปลกว่า พอเอาโลหะ หรือเอาพระเก่าๆ ที่คาดว่าจะเป็นพระแท้มาสแกนกลับพบโลหะในกลุ่มพวกนี้นะครับในกลุ่ม ทองคำขาวในกลุ่มพาราเดียมในกลุ่ม โรเดียม ในกลุ่มอิริเดียมในกลุ่มออสเมียมหรือโมลิบดีนัมอะไรแบบนี้ ซึ่ง ของใหม่ไม่มี การมีทองคำขาว ศูนย์จุดสองเจ็ดสอง ถือว่าเยอะถือว่า มี ความล้ำค่าของพระกริ่งปวเรศองค์นี้ คือถ้าตามที่ตีอัมพวายได้พูดไว้ว่า พระกริ่งปวเรศเนี่ยเป็นเนื้อนวโลหะนะครับเนื้อนวโลหะก็พอจะทราบกันอยู่แล้วว่าจะต้องมีเรื่องของทองคำ ทองแดงสังกะสีเงินมีเจ้าน้ำเงินมีตะกั่วนม มีชินเงิน นะครับอะไรแบบนั้นแต่ว่า คือ เนื้อนวะครับอย่างที่บอกว่าเราจะหาเปอร์เซ็นต์ทองคำสูงๆเนี่ย ผมก็ยังไม่มีนะครับต้องบอกว่าพระที่ทำคลิปมา จะร้อยคลิปแล้วเนี่ย ก็ยังไม่ได้เจอเนื้อนวะที่มีเปอร์เซ็นต์ทองคำสูงๆแต่กลับกลายเป็นว่าถ้ามีพระที่ไปสแกนกลับพบเป็นทองคำขาวซึ่งทองคำขาวเนี่ยมีค่ามีราคากว่าทองคำนะครับ คือพอเราเห็นผลการสแกนเนื้อโลหะของกริ่งปวเรศองค์นี้เนี่ยคือสบายใจไปเลยครับเพราะว่ามีทองคำขาว ศูนย์จุดสองเจ็ดสอง โอ้โหสุดยอดมากๆแต่ถ้าเรามองในเรื่องของ ผลการสแกนเนื้อโลหะ ก็ มองเป็นกลุ่มของเนื้อนวะได้ นะครับการมีแพลตินัมแบบนี้การมีเหล็กปริมาณแบบนี้นะครับแล้วก็ทองแดงปริมาณขนาดนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คือก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่แล้ว สำหรับการพิจารณาพระกริ่งปวเรศองค์นี้เนี่ยคือ หนึ่ง ผิวพระมีความเก่า เราเห็นสนิมทองแดง เราเห็นผิวพระที่บ่งบอกถึงการที่ผ่านกาลเวลามาเป็นร้อยปีระดับหนึ่งอยู่แล้ว อย่างที่สองคือเรื่องของผลการสแกนเนื้อโลหะที่มีทองแดงสูง มีเหล็กมาก แล้วก็มีโลหะที่ล้ำค่าอย่างทองคำขาว ศูนย์จุดสองเจ็ดสอง เห็นไหมครับว่าการที่เราเห็นแบบนี้เนี่ยมันทำให้เรามั่นอกมั่นใจแบบไหน คือถ้าใครที่เปิดรับหลักการนี้ ผมว่าน่าจะมองเห็นถึงว่าการพิจารณาพระหล่อโบราณ วันนี้มันมีเครื่องไม้เครื่องมือที่จะทำให้ท่านเนี่ย พิจารณาพระได้อีกมิติหนึ่ง สำหรับการไปสแกนเนื้อโลหะเนี่ยครับ ก็อยากฝากไว้ว่าดูเรื่องของความทันสมัยของเครื่องที่ นำไปตรวจนำไปสแกนด้วยนะครับ คือถ้าเราจะแยกแยะแค่เพียงว่าเป็นเนื้ออะไรเนี่ย เราก็ใช้เครื่อง ที่เขามีอยู่ในร้านทองนะครับ เครื่องโกสแกนเนอร์อะไรแบบนั้นก็น่าจะพอแยกแยะได้ เช่นจะ อยากรู้ว่าเป็นเนื้อทองคำไหม เนื้อนาคไหม มีเงินจริงไหม เป็นเนื้อชินเงินจริงไหม อะไรแบบนี้เนี่ย ถ้าแค่นั้นเนี่ย นะครับ แบบนั้นทำได้ แต่ว่าถ้าจะแยกแยะให้ละเอียดเข้าไปถึงว่าเป็นพระเก่าไหม ได้อายุไหม ก็อาจจะต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่มีความละเอียดมากขึ้นไปอีก นะครับ อย่างเครื่องฟิชเชอร์แบบนี้นะครับ เราจะเห็นโลหะที่เราไม่ได้พบอยู่ใน พระยุคใหม่ แล้วยิ่งถ้าพบโลหะล้ำค่าแบบนี้เนี่ย ยิ่ง เป็นไปไม่ได้ที่ของใหม่จะสร้างออกมาแบบนี้ เพราะว่าต้นทุนโลหะของเขาเนี่ยเขารับไม่ไหวนะครับ มันแพง เพราะฉะนั้นฝากไว้เป็นข้อมูลครับ เพื่อเอาไว้ประกอบการ พิจารณา วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบารมีพระกริ่งปวเรศคุ้มครองให้ทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัย พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ